ถ้าคุณดูคลิปหวยมาหลายคลิป แต่ยังไม่รู้ว่าเลขแต่ละหลักควรคิดยังไง คลิปนี้จะทำให้คุณเห็นภาพชัดในไม่กี่นาที เพราะวันนี้ผมจะพาไล่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย รวมถึงสิบล่าง หน่วยล่าง ทั้งหมดคิดจากสูตรเด่น สาม ตัวที่ผ่านการคัดจาก ยี่สิบ งวดล่าสุด ไม่ต้องจำเยอะ ไม่ต้องเดามั่ว ดูจบคลิปนี้คุณจะรู้ว่าเลขไหนควรเก็บ และเลขไหนควรตัดออก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ หนึ่ง เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง สอง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ สาม เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮ่งเฮ่งปังปัง รวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูทีละหลักกันเลยครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ในคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า นะครับ มาแจกสูตรมาสอนคำนวณเด่นปักหลักนะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สิบล่าง หน่วยล่าง อ่า สูตรเด่น สาม ตัวนะครับ ทุกสูตรเดินมาแล้ว ยี่สิบ งวดนะครับ ถ้างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า เดินต่อจะเป็นงวดที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ มีหลักหน่วยล่างนะครับ เดิน ยี่สิบเอ็ด งวดนะครับ งวด งวดนี้ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีหลักหน่วยล่างอันเดียวนะครับ ที่เดิน ยี่สิบเอ็ด งวดนะครับ อ่า เป็นสูตรใหม่นะครับ ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ ผมมาแจกสูตรมาสอนคำนวณนะครับ ไม่ได้มาล็อกเลขเด้อ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ใครไม่ชอบก็ให้รีบเลื่อนผ่านเลยนะครับ ใครชอบการคำนวณ ใครอยากดูแนวทาง ใครอยากมีวิชาไว้ใช้ อ่า ก็เตรียมสมุดปากกา หรือเตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่า และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเด้อ อ่า เรามาเริ่มที่หลักแรกนะครับ ที่จะสอนนะครับ ก็คือหลักร้อยนะครับ เด่นสามตัวนะครับ เดินมาแล้ว ยี่สิบ งวดนะครับ ให้ทุกคนนำผลรางวัลงวดล่าสุดมาตั้งแบบนี้นะครับ อ่าเริ่มจากซ้ายมือนะครับรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาขวามือนะครับสองตัวล่างนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับฟังดีๆนะครับ อ่า ตั้งใจฟังดีๆนะครับ ใครฟังไม่ทันดูไม่ทัน กดย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้นะครับดูกี่รอบก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ ให้ดูวิธีคิดสูตรนะครับด้านล่าง อ้อลืมบอกนะครับ คุณจะคิดย้อนหลังงวดไหนก็ให้นำผลรางวัลงวดนั้นมาคิดนะครับ อันนี้ผมคิดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้านะครับ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันเนาะ อ่า อ่าทีนี้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักหมื่นบวกสิบนะครับสิบบนนะครับ แล้วก็บวกสิบล่างสองครั้งนะครับ บวกร้อยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สามบวกร้อยครั้งที่สาม อ่าตามด้วยบวกร้อยครั้งที่สามอีกทีหนึ่งนะครับมีอยู่สามตัวได้ร้อยครั้งที่สาม อ่าแล้วบวกสิบครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกเลขคงที่นะครับผลลัพธ์บวกสามบวกสองบวกสี่บวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับเลขคงที่ สาม สอง สี่นะครับ อ่าทีนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับพิจารณาและนำไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่นำไปใช้ก็เก็บไว้นั่นแหละนะครับเก็บไว้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างจริงนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยเด้อ อ่าหลักหมื่นนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับ ตั้งบวกนะครับแล้วก็สิบบนเลขศูนย์นะครับ สิบล่างสองตัวเลขหนึ่งนะครับสองตัว ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับที่มันออกหกเก้าสี่นะครับ ร้อยครั้งที่สามมีอยู่สามตัวนะครับร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสองนะครับ มีอยู่สามตัวนะครับตั้งบวกสิบครั้งที่สาม สองตัวนะครับเลขแปดนะครับ เดี๋ยวทำลูกศรชี้บอกนะครับไม่ต้องงง แล้วหน่วยครั้งที่สี่ สามตัวนะครับก็คือเลขห้านะครับสามตัวที่มันออกเจ็ดหกห้านะครับ อ่าทีนี้บวกเลขสามคงที่นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเลขคงที่ก่อนเป็นสีแดงนะครับ อ่าบวกกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยขยายนะครับ เดี๋ยวค่อยขยาย หรือว่าจะขยายก่อนดีขยายก่อนดีกว่าน่าจะพออยู่ เอาสักหกสิบก่อนปึ้งอ่าโอเค หกสิบได้อยู่น่าจะพออยู่ อาจจะได้มองเห็นเนาะ อ่าบวกกันนะครับ สามบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้ห้านะครับ อ่าห้าบวกหกได้สิบเอ็ด นำหลักหน่วยนะครับหลักการคำนวณใช้เฉพาะหลักหน่วยก็พอนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่งเนาะมันได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกสองนะครับก็ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าอ่าทีนี้หลักหน่วยคือเลขห้านะครับ ก็บวกแปดนะครับห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับ อ่าสามบวกห้าได้แปดนะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามอีกแล้ว อ่าสามบวกห้าได้แปดอีกแล้ว ทีนี้แปดบวกสามนะครับ ก็ได้สิบเอ็ดเนาะ เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับ ในการคำนวณใช้เฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นเท่านั้นนะครับ อย่าหาว่าผมบวกผิดเด้อผมใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับใครจะบวกเต็มจำนวนก็ได้นะครับก็ใช้หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่หลักการคิดของแต่ละคนเนาะ อ่าผลลัพธ์ได้หนึ่งนะครับบวกสองคงที่นะครับได้สามนะครับพอได้สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ดนะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับหนึ่งสามเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับหนึ่งสามเจ็ด อ่าทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับหลักหมื่นเลขสามนะครับดึงลงมาตั้งนะครับ หลักสิบบนเลขศูนย์นะครับ ดึงลงมาตั้งบวกนะครับเออทีนี้หลักสิบล่างสองตัวนะครับเลขหนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับที่มันออกหกเก้าสี่อันนี้คือร้อยครั้งที่หนึ่ง ทีนี้ร้อยครั้งที่สาม สามตัวนะครับร้อยครั้งที่สามก็คือสองนะครับ ที่มันออกสองเป็นแปดนะครับ ดึงลงมาสามตัวนะครับมาตั้งบวกนะครับ อ่านี่นะครับตัวที่สาม อ่าต่อไปสิบครั้งที่สามเลขแปดนะครับสองตัวนะครับดึงลงมาตั้งนะครับ แบบนี้นะครับตัวที่สอง ทีนี้หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขห้านะครับ อ่าสามตัวนะครับที่มันออกเจ็ดหกห้านะครับ ดึงลงมาสามตัวนะครับ อ่าทีนี้เลขคงที่อยู่ด้านล่างนะครับเลขสามตัวนี้นะครับ อ่าผลลัพธ์ได้หนึ่งนะครับ ก็บวกสองนะครับดูเลขคงที่ด้านล่างด้วยนะครับ หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับพอได้สามบวกสี่คงที่นะครับ อ่าสามบวกสี่ก็ได้เจ็ดนะครับ อ้าวแคปรูปภาพไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อที่หลักสิบนะครับ อ่าทีนี้เรามาต่อกับหลักสิบบนนะครับเด่นสามตัวเดินมาได้ยี่สิบงวดนะครับผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าทีนี้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสนสี่ตัวนะครับนำมาตั้งบวกนะครับ แล้วก็บวกหมื่นบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกสิบครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สามบวกร้อยครั้งที่สี่บวกร้อยครั้งที่สี่บวกสิบครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกเลขคงที่นะครับบวกสองบวกสามบวกสี่นะครับ เลขคงที่บวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับ อ่าทีนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ นำไปพิจารณาตัดสินใจกันเองนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับ อ่าหลักแสนสี่ตัวนะครับ หลักแสนก็คือเลขแปดนะครับสี่ตัวนะครับนำมาตั้งบวก แล้วก็หลักหมื่นหนึ่งตัวนะครับสิบล่างหนึ่งตัวก็คือเลขหนึ่งนะครับ อ่าสิบล่างเสร็จก็หน่วยนะครับหน่วยล่างนะครับหนึ่งตัว ร้อยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับก็คือเลขหกนะครับที่มันหก ที่มันออกหกเก้าสี่นะครับ สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองก็คือเลขสี่นะครับที่มันออกสามสี่เจ็ดนะครับ ต่อไปสิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะครับที่มันออกสองแปดแปด อ่าร้อยครั้งที่สี่สองตัวนะครับเลขเจ็ดนะครับที่มันออกเจ็ดหกห้า แล้วก็สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับ แล้วบวกเลขคงที่เลขสองนะครับก็เท่ากับไปเลยนะครับ ผมเปลี่ยนสีของเลขคงที่ก่อนนะครับ เปลี่ยนขนาดให้นะครับให้ใหญ่ขึ้นจะได้มองเห็นตอนบวกนะครับ หกสิบโอเค อ่าก่อนจะดูลูกศร เรามาบวกกันก่อนนะครับ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกแปดได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่บวกหกได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับ ได้สองนะครับเหลือสองอยู่ตัวเดียวนะครับ เราก็นำเลขสองมาตั้งเลยนะครับ อ่าพอได้สองบวกสามนะครับก็จะได้เลขห้านะครับบวกสามคงที่เนาะสองบวกสามได้ห้าพอได้ห้าบวกสี่คงที่ก็ได้เก้านะครับ สรุปแล้วนะครับหลักสิบเด่นสองห้าเก้านะครับ อ่าทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ให้ดูนะครับ หลักแสนสี่ตัวก็คือเลขแปดนะครับตัวที่หนึ่ง อ่าทำไมเป็นสีดำ เปลี่ยนสีก่อน เป็นสีแดง โอเค อ่าตัวที่สอง หลักแสนตัวที่สองนะครับตัวที่สาม อ่าตัวที่สี่นะครับ อ่าแล้วหลักหมื่นหลักหมื่นเลขสามนะครับตัวเดียวนะครับ สิบล่างสิบล่างก็คือเลขหนึ่งนะครับตัวเดียวหน่วยล่างเลขหกนะครับตัวเดียวร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขหกนะครับตัวเดียวที่มันออกหกเก้าสี่นะครับร้อยครั้งที่หนึ่งทีนี้สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองก็คือเลขสี่นะครับที่มันออกสามสี่เจ็ดแล้วก็สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะครับที่มันออกสองแปดแปด อ่าร้อยครั้งที่สี่ สองตัวนะครับเลขเจ็ดนะครับที่มันออกเจ็ดหกห้านะครับสองตัว อ่าทีนี้สิบนะครับสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหกตัวเดียวนะครับเลขคงที่อยู่ด้านล่างนะครับเลขสองนะครับผลลัพธ์ได้สองบวกเลขคงที่เลขสามอีกทีหนึ่งนะครับสองบวกสามได้ห้า อ่าพอได้ห้าบวกสี่คงที่อีกทีหนึ่งนะครับก็ได้เก้านะครับ อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ จะไปต่อที่หลักหน่วยบนนะครับ อ่าทีนี้เรามาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับ เด่นสามตัวเดินมาแล้วยี่สิบงวดนะครับ ผลรางวัลนะครับยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าและดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับให้ใช้หลักพันบวกหลักพันบวกสิบบน บวกร้อยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่หนึ่งบวกสิบครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง ตามด้วยบวกร้อยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สอง บวกหน่วยครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่ผลลัพธ์บวกเลขคงที่นะครับบวกเจ็ด บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เลขคงที่บวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับทีนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างจริง สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับจะนำไปใช้หรือเปล่านะครับตัดสินใจกันเองนะครับหลักพันคือเลขเจ็ดนะครับสองตัวนะครับเลขเจ็ด เพราะว่าหลักพันสองตัวเนาะ แล้วก็สิบบนนะครับสิบบนคือเลขศูนย์นะครับร้อยครั้งที่หนึ่ง สองตัวนะครับเลขหกนะครับที่มันออก หกเก้าสี่นะครับ สิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ อ่าต่อไปหน่วยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่งมีอยู่สองตัวนะครับเลขสี่นะครับ ต่อไปร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับที่มันออกสามสี่เจ็ด ต่อไปหน่วยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับสองตัวนะครับ หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะครับตัวเดียวที่มันออกสองแปดแปด อ่าแล้วก็สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหกตัวเดียวนะครับที่มันออกเจ็ดหกห้าแล้วหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขห้าบวกเลขคงที่เลขเจ็ดนะครับก็เท่ากับไปเลยนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะตัวใหญ่เกิน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเลขคงที่ก่อนเลขเจ็ดนะครับตัวสุดท้ายขวามือนะครับ เปลี่ยนสีก่อน เดี๋ยวย่อขนาดสักแป๊บหนึ่ง มันใหญ่เกินนะครับ เอาสักห้าสิบห้าโอเค อ่าบวกกันเลยนะครับเจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้สิบสี่นะครับข้ามเลขศูนย์มาเลยนำหลักหน่วยเลขสี่นะครับบวกหกได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับหกบวกเก้าได้สิบห้านะครับ อ่าห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สามบวกสามได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกเจ็ดได้สิบตกเลขศูนย์เริ่มใหม่นะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับ ก็นำเลขหกมาตั้งหลักหน่วยนะครับเลขหก นำมาตั้งแล้วบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับสรุปแล้วหลักหน่วยบนนะครับเด่นหกเจ็ดแปดนะครับ อ่าทีนี้ผมจะทำลูกศรให้ดูนะครับ อ่าหลักพันหลักพันคือเลขเจ็ดนะครับสองตัวนะครับ ทำไมเป็นสีดำอีกแล้ว อ่าหลักพันสองตัวเด้อเลขเจ็ดนะครับ แล้วหลักสิบบนหนึ่งตัวนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งสองตัวนะครับ เลขหกนะครับที่มันออกหกเก้าสี่ สองตัวนะครับ แล้วสิบครั้งที่หนึ่งเลขเก้าตัวเดียวนะครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสี่สองตัวนะครับ นี่นะครับดึงลงมาตั้งบวกเด้อ อ่าร้อยครั้งที่สอง สองร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับตัวเดียวหน่วยครั้งที่สอง เลขเจ็ดนะครับสองตัวนะครับ ตัวที่สอง อ่าหน่วยครั้งที่สามเลขแปดนะครับที่มันออกสองแปดแปดตัวเดียวนะครับ อ่าสิบครั้งที่สี่เลขหกนะครับที่มันออกเจ็ดหกห้าตัวเดียวนะครับ ต่อไปหลักหน่วยอ่าร้อยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขห้าตัวเดียวนะครับ อ่าเลขคงที่เลขเจ็ดอยู่ด้านล่างนะครับผลลัพธ์ได้หกนะครับ บวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด พอได้เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับนี่นะครับ อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ จะไปต่อที่สิบล่างนะครับหลักสิบล่าง อ่ามาต่อที่หลักสิบล่างนะครับเด่นสามตัวเดินมาแล้วยี่สิบงวดนะครับ ผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าและดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักร้อยบวกสิบล่างสามตัวเด้อมาตั้งบวกนะครับ แล้วก็ บวกสิบครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สอง บวกสิบครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สามบวกสิบครั้งที่สามต่อด้วยบวกหน่วยครั้งที่สี่นะครับ ผลลัพธ์บวกเลขคงที่นะครับบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ บวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับเลขคงที่ อ่าทีนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างจริงนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ อ่าหลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับตัวเดียว สิบล่างสามตัวนะครับเลขหนึ่งนะครับนำมาตั้งบวกนะครับ อ่าสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้านะครับที่มันออกหกเก้าสี่ ร้อยครั้งที่สอง สองตัวนะครับ อ่าก็คือเลขสามนะครับที่มันออก สามสี่เจ็ด สิบครั้งที่สองก็คือเลขสี่นะครับ อ่าร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสองนะครับตัวเดียวที่มันออกสองแปดแปด อ่าและก็สิบครั้งที่สาม สองตัวก็เลขแปดนะครับต่อไปหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขห้านะครับตัวเดียวที่มันออกเจ็ดหกห้านะครับบวกเลขคงที่เลขห้านะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่ะเปลี่ยนสีเลขคงที่นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเลขคงที่ อ่าก่อนจะดูลูกศรนะครับมาบวกกันก่อนเนาะ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้สิบตกเลขศูนย์นะครับเริ่มใหม่นะครับ อ่าเก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่งนะครับได้สิบเอ็ดนั่นแหละเอาเฉพาะหลักหน่วย อ่าหนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ แล้วบวกหนึ่งนะครับเป็นแปดพอได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ อ่าหลักสิบล่างเด่นเจ็ดแปดเก้านะครับอ่าทีนี้ ดูลูกศรนะครับ หลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับตัวเดียวนะครับดึงลงมาตั้ง สิบล่างสามตัวนะครับคือเลขหนึ่งนะครับ อ่าดึงลงมาตั้งโอ้ทำไมเป็นสีดำทั้งหมดเนาะที่นี่ เป็นสีดำทั้งหมดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ก่อน ทำไมจึงเป็นสีดำ อ่า สิบล่างตัวที่สอง ตัวที่สามสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับตัวเดียวที่มันออกหกเก้าสี่ ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับสองตัวที่มันออก สามสี่เจ็ดนะครับดึงลงมาสองตัว สิบครั้งที่สี่โอ้ไม่ใช่สิบครั้งที่สอง ก็คือเลขสี่ ร้อยครั้งที่สามคือเลขสองตัวเดียวสิบครั้งที่สาม สองตัวเลขแปดนะครับ ดึงลงมาตั้งแบบนี้นะครับหน่วยครั้งที่สี่ตัวเดียวนะครับเลขห้านะครับที่มันออกเจ็ดหกห้าเลขคงที่เลขห้าอยู่ด้านล่างนะครับผลลัพธ์นะครับบวกกันได้เจ็ดนะครับแล้วบวกหนึ่งคงที่นะครับ อ่าก็ได้แปดอ่าพอได้แปดบวกหนึ่งคงที่นะครับก็ได้เก้านะครับ อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ ผมจะไปต่อที่หลักหน่วยล่างนะครับ อ่าทีนี้มาต่อกับหลักหน่วยล่างนะครับเด่นสามตัวเดินมาแล้วยี่สิบเอ็ดงวดนะครับมีสูตรเดียวที่เดินยี่สิบเอ็ดงวดนอกนั้นยี่สิบงวดทั้งหมดนะครับก่อนหน้านะครับงวดอ่าปักหลักก่อนหน้านะครับ อ่าและผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกสิบครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองบวกสิบครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สองบวกหน่วยครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สามผลลัพธ์บวกเลขคงที่นะครับบวกหนึ่งบวกสามบวกสองเลขคงที่บวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับ อ่าทีนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างจริงนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ อ่าหลักแสนสองตัวนะครับหลักแสนคือเลขแปดนะครับสองตัว หน่วยล่างสองตัวหน่วยล่างสองตัวก็คือเลขหกนะครับ อ่าร้อยครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหกนะครับสองตัว หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับ ตัวเดียวนะครับ สิบครั้งที่สอง สามตัวนะครับสิบครั้งที่สองก็คือเลขสี่นะครับสามตัว อ่าทีนี้ อะไรอีกหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับตัวเดียว หน่วยครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะครับสองตัว บวกเลขคงที่เลขหนึ่งนะครับก็เท่ากับไปเลยนะครับ อ่าเลขคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เลขหนึ่งนะครับ อ่ะบวกกันก่อนเนาะ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกหกได้แปดนะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกหกได้สิบตกเลขศูนย์นะครับ เริ่มใหม่นะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับ แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นคือเลขศูนย์ แล้วบวกสามคงที่นะครับศูนย์บวกสามก็ได้สาม อ่าพอได้สามบวกสองคงที่นะครับได้ห้านะครับ อ่าเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะครับศูนย์ สาม ห้านะครับ อ่าทีนี้ดูลูกศรนะครับ หลักแสนสองตัวคือเลขแปดนะครับ ดึงลงมาตั้งบวกนะครับ ทำไมชอบเป็นสีดำเนาะที่นี่ลูกศรนี่ อ่าหลักแสนตัวที่สอง หน่วยล่างเลขหก สองตัวนะครับ ตัวที่สอง ร้อยครั้งที่หนึ่ง สองตัวนะครับ คือเลขหกนะครับ ที่มันออกหกเก้าสี่นะครับ ดึงลงมา สองตัวมาตั้งบวก หน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับ สิบครั้งที่สอง สามตัวนะครับ ก็คือเลขสี่ สามตัวนะครับ ที่มันออกสามสี่เจ็ด ตัวที่สอง ตัวที่สาม หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้หน่วยครั้งที่สาม สองตัวนะครับ เลขแปดนะครับ ดึงลงมาสองตัวนะครับ บวกเลขคงที่เลขหนึ่งอยู่ด้านล่างนี่นะครับ อ่าผลลัพธ์ได้ศูนย์บวกสามคงที่นะครับ ก็ได้สาม อ่าพอได้สามบวกสองคงที่นะครับ ก็ได้ห้านะครับ อ่าแคปรูปภาพไว้นะครับ อ่าย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ สอนฟรีแจกสูตรฟรีนะครับ ถ้าไม่ลำบากเม้นขอบคุณใต้วิดีโอได้นะครับ ไม่ต้องด่าเด้อผมก็ไม่รู้เลขจะออกอะไรนะครับ อ่านี่ก็ ทำคลิปมาให้ดูทำวิดีโอมาให้ดูนะครับ สอนการคำนวณ ถ้าชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับ ชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นนะครับ ผมก็แจกทุกงวดนะครับ ก็ลองไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆได้นะครับ ชอบสูตรไหนนะครับ ไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ แล้วกดหรือแตะคำว่าวิดีโอนะครับ คุณก็จะเห็นวิดีโอทั้งหมดนะครับ วิดีโอล่าสุดจะอยู่ด้านบนนะครับ วิดีโอเก่าๆหรืองวดเก่าๆจะอยู่ด้านล่าง ก็ลองเลื่อนหาดูนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนะครับ ชอบสูตรไหนก็เก็บไว้ใช้นะครับ สูตรเก่าสูตรใหม่มีโอกาสผิดถูกเท่ากันนะครับ เพราะ คือการเดานะครับ การวิเคราะห์ ก็การเดาพูดง่ายๆ ก็คือการเดานะครับ ผิดถูกอยู่ที่ดวงและก็อยู่ที่ตัวคุณ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวผมคนสอนนะครับ ผมสอนสูตรแจกสูตรนะครับ ผมไม่ได้แจกเลขที่จะออกนะครับ ผมไม่ใช่คนล็อกเลขนะครับ ผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเด้อ ให้เข้าใจตรงนี้นะครับ ผมมาแจกสูตร ไม่ได้แจกเลขที่จะออกนะครับ อันนี้พูดบ่อยมากนะครับ ก็มีคนเข้ามาด่าผมทุกงวดเลยนะครับ คุณด่าผมมาผมก็ด่ากลับนะครับ ไม่โกงนะครับ อ่าถ้าด่ามากๆ ผมก็จะบล็อกเลยนะครับ คุณก็จะไม่เห็นผมอีกต่อไป นะครับ หากไม่ชอบแนวทางของผมนะครับ ก็ไปดูคนอื่นนะครับ คนที่เขาให้แม่นๆนะครับ อ่าเข้าใจตรงกันเนาะ อ่าท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มั่งมีเงินทอง ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือน แล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ